สวัสดีครับ สวัสดี FC บังแงะทีเด็ดบอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ขึ้นเดือนใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆร่ำรวยตลอดทั้งเดือนนี้นะครับ เรามาสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนะครับที่ให้ไป 4 คู่นะครับ คู่แรกครับบาซ่าพบโอซาซูน่าคู่นี้บาซ่าต่อลูกครึ่งนะครับ ผมให้ลองโอซาซูน่าคู่นี้ก็ได้ตังค์นะครับ บาซ่าชนะแค่ 1-0 นะครับ คู่ที่ 2 แมนซีพบเบอร์ลี่ แมนซีต่อ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้ผมให้อยู่ต่อแมนซีก็เสียตังค์คู่นี้แมนซีชนะแค่ 3-1 นะครับ คู่ที่ 3 สเปอร์พบเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้แฮนดิแคปสเปอร์มาต่อ1ลูกนะครับ สเปอร์ชนะ 3-2 ก็เจ้าเลทไป คู่ที่ 4 ครับลิเวอร์พูลพบเชลซีคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกนะครับ ก็ให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลก็ได้ตังค์นะครับ คู่นี้ลิเวอร์พูลชนะ 4-1 นะครับ ฟุตบอลวันนี้ครับมีค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยคัดมาให้แค่ 3 คู่กับ 2 ลีกใหญ่ๆนะครับ เราไปกันที่คู่แรกครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธนะครับ คู่นี้ก็จะเริ่มเตะเวลา ตี 2:30 ตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to head คู่นี้ครับเจอมา 5 นัดหลังนะครับ เสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็เวสต์แฮมชนะ 3 ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังของเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปในศึกพรีเมียร์ลีก2-2 ส่วนบอร์นมัธนะครับทีมเยือน 6 นัดหลังฟอร์มดีนะครับชนะ 4 แพ้ 2 นะครับ นัดล่าสุดก็ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะสวอนซีไปในศึกฟุตบอลถ้วย FA คัพ 5-0 อันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 6 นะครับแข่ง 21 นัดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 6 มี 35 แต้ม ส่วนบอร์นมัธทีมเยือนนะครับแข่ง 20 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 9 มี 25 แต้ม รั้งอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนน ความพร้อมของเวสต์แฮมเจ้าบ้าน วันนี้จะไม่มีซาอิดเบนรามากับวลาดิเมียร์คูฟาวนะครับ2ตัวหลักที่ติดโทษแบนส่วนนายเจฟอากูเอิร์ธนะครับก็ติดภารกิจรับใช้ชาติอยู่นะครับ ส่วน ตัวหลัก รายอื่นอย่างลูคัสปาเกต้ามิคาเอลอันโตนิโอก็เป็นอีก 2 รายที่บาดเจ็บลงไม่ได้แน่นอนนะครับ คาดว่าวันนี้ครับเดวิดมอยจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับมีแดนนี่อิงส์ยืนล่าสกอร์เป็นหน้าเป้านะครับ กลางรุก 3 คนจะใช้จารัสโบเวนเจมส์วอสเพลาและปาโวฟอร์นาลเป็น3ประสานนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างบอลสมัตนะครับของกุนซืออันโดนีอิราโอล่านะครับ วันนี้จะไม่มีดังโกอุอัตตาร่านะครับที่ไปรับใช้ชาติอยู่ ส่วนในรายของไทเลอร์สดัมกับไลอันเฟเดริกนะครับรวมไปถึงแม็กซิมิเลียนอารอนนะครับก็เป็น3แข้งเลี่ยงที่บาดเจ็บอยู่นะครับ คาดว่าวันนี้ครับอิราโอราจะจัดทัพมาเยือนเวสต์แฮม 4-2-3-1 นะครับมีโดมินิกโซลันเก้ ยืนสตาร์ทเป็นหน้าเป้าและใช้มาคัสทาวเนียอเล็กซ์สกอตและหลุยซินิเตรานะครับเป็น3กองกลางตัวรุกในการขับเคลื่อนเกมอยู่ด้านหลัง แฮนดิแคปเปิดออกมาเสมอๆที่เวสต์แฮมนะครับคู่นี้ผมชอบ เวสต์แฮม นะครับทั้งสถิติและก็อันดับตารางคะแนนและฟอร์มก็ดูดีกว่าบอร์นมัธนะครับถึงแม้ว่าบอร์นมัธจะเปิดบ้านถล่ม สวอนซีไปในศึก FA ครับ 5-0 ก็จริงนะครับแต่ว่า มองสภาพทีมโดยรวมนะครับเวสต์แฮมก็ยังดูดีกว่านะครับคู่นี้ผมเชียร์เวสต์แฮมนะครับ คู่ที่2นะครับเราก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้หมาป่าวูฟแฮมตันครับจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะเริ่มแต่เวลา 3:15 นาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head คู่นี้นะครับเจอมา 5 นัดหลังสุดนะครับวูฟแฮมตันชนะ 1 ครั้งและแมนยูชนะ 4 ครั้งนะครับ สถิติแมนยูคมกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังของเจ้าบ้านหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับชนะ 3 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะเวสต์บรอมวิชในศึก FA คัพไป 2-0 ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 6 นัดหลังก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับก็เพิ่งบุกชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ได้ในศึก FA คัพ 4-2 นะครับ เราข้ามมาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านหมาป่าฟูลแฮมตันนะครับวันนี้จะไม่มีเจ้าโกเมส ที่ค้างติดโทษแบนอยู่นะครับส่วน ปาโบซาราเบียก็ยังบาดเจ็บนะครับคาดว่าวันนี้นะครับจะใช้มาริโอเลมิน่า ลงคุมแดนกลางแทนเจ้าโกเมสนะครับ วันนี้นะครับสามประสานจะเป็นมาสติอุสคุนย่าดาวยิงชาวบราซิลที่ซัดไปแล้ว 6 ลูกในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็มีเปโดเนโตกับเบลกาดนะครับที่ เป็นสามประสานในแนวรุกของหมาป่าฟูลแฮมตันนี่ครับ วันนี้แดนกลางจะใช้โทมัสดอยมาริโอเลมิน่าและรายันไอนูรีนะครับคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะไม่มีแน่ๆก็คือลิซันโดมาร์ติเนสลุคชอคาเซมิโลองเดโอนาน่าและ มาคัสแรชฟอร์ดนะครับ คาดว่าวันนี้ครับจะจัดทัพโดยใช้รัสมุสฮอยรูนะครับยืนเป็นหน้าเป้ามีเลฮันโดกานาโชบรูโน่เฟร์นันเดสอันโตนี่นะครับคอยขับเคลื่อนเกมอยู่ด้านหลังนะครับ แฮนดิแคปนะครับเปิดมาเสมอเสมอคนนี้ผมชอบหมาป่าฟูลแฮมตันนะครับผมดูได้จากสถิติที่เล่นในบ้านนะครับไม่แพ้ใครนะครับตลอด 5 นัดหลังนะครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็ชนะเอฟเวอร์ตันไปในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ 3-0 นะครับถือว่าแข็งโป๊กแล้วครับวูฟแฮมตันกับการเล่นในถิ่นเหย้านะครับคู่นี้วางไปที่วูฟแฮมตัน คู่ที่ 3 ครับ คู่ปิดท้ายรายการของการวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้ เราไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับ วันนี้เคตาเฟ่ จะเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ก็จะเริ่มคิกออฟเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ผลงาน 5 นัดหลังที่เจอกันมานะครับเคตาเฟ่ชนะ 1 ครั้งมาดริดชนะ 4 ครั้งนะครับก็คมอยู่นะครับมาดริด ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังของทางเจ้าบ้านเคตาเฟ่ครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไปในศึกลาลิก้าสเปน 2-0 ส่วนเรอัลมาดริดนะครับ 6 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะลาสพามาสไปในศึกลาลิก้า 2-1 เราข้ามมาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านเคตาเฟ่กันก่อนนะครับวันนี้ครับเคตาเฟ่ จะได้โคเซ่อังเกลคาโมนาดาเมียนโซเลสและหลุยส์มิยานะครับผลโทษแบนกลับมานะครับตอนนี้จึงเหลือแค่มาโลอารัมบารีนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นครับพร้อมลงสนามครบทุกคนนะครับวันนี้ก็จะใช้ระบบ 4-4-2 นะครับมีเมสันกรีนวูดกับคาร์ลอสอาเรนาขึ้นเกมริมเส้นนะครับปล่อยให้เอเนสอูนาวนะครับล่าตะข่ายคู่กับบอค่ามายราวนะครับก็ถือว่าเคเตเฟ่ดูดีนะครับตัวหลักๆก็หายเจ็บกลับมา ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีมนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับวันนี้จะไม่มีติโบกุตัวเอเดมเมลิเตาดาบิดอาราบ้าและลูคัสบาสเกตนะครับที่ บาดเจ็บนะครับส่วนที่เหลือพร้อมบุกมาเยือนนะครับวันนี้ก็จะวางจูสเบลลิงแฮมปักหลักกลางรุกนะครับก็ จะคอยป้อนบอลให้กับโรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ คู่นี้ครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้เรอัลมาดริดนะครับเป็นต่อที่ 1 ลูกนะครับผมมองว่าเคตาเฟ่ มีดีพอที่จะเปิดบ้าน แบ่งแต้มได้อย่างน้อย 1 แต้มหรือเต็มที่ก็แพ้แค่เม็ดเดียวนะครับคู่นี้ผมวาง เคตาเฟ่นะครับ ครบถ้วนนะครับฟุตบอล 3 คู่ 2 ลีกนะครับคู่แรกนะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านพบบอร์นมัธคู่นี้เวสต์แฮม ต่อราคาเสมอเสมอนะครับคู่นี้ผมชอบเวสต์แฮมวันนี้เวสต์แฮม จะเปิดบ้านทุบเอาชนะบอร์นมัธได้ครับ คู่ที่ 2 ครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ราคาเสมอเสมอเช่นกันนะครับคู่นี้วูฟแฮมตันดูดีกว่านะครับกับการเล่นในถิ่นเหย้าแข่งโป๊กนะครับคู่นี้ จะเปิดบ้านแบ่งแต้มได้อย่างน้อย 1 แต้มนะครับจากแมนยู หรืออาจจะเปิดบ้านเอาชนะแมนยูได้เลยนะครับคู่นี้ผมชอบวูฟแฮมตันนะครับ คู่ที่ 3 ครับเคตาเฟ่เรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ผมชอบเคตาเฟ่และมาดริดต่อ 1 ลูกนะครับเคตาเฟ่พักหลังมาผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นเริ่มดีขึ้นนะครับ ผู้เล่นตัวหลักๆของทีมครับเริ่มหายเจ็บกลับมา ฝึกซ้อมได้แล้วนะครับขาดแค่มาโรอารัมบารีนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่แค่เพียงรายเดียวนอกนั้นนะครับ full team นะครับคู่นี้ผมชอบเคตาเฟ่กับแฮนดิแคป1ลูกนะครับให้ลองไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับแจกเครดิตฟรี200 บาทคนนี้ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมพบบอร์นมัธนะครับก็ให้ทายสกอร์กันเข้ามาครับว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับใครถูกรับเครดิตฟรี200 บาทนะครับ และกติกานะครับง่ายๆครับแค่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ครับว่าคู่นี้นะครับเวสต์แฮมกับบอร์นมัธจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับก็ใครทายถูกก็แอดไลน์มาได้ที่ @tdedball88 นะครับแอดไลน์มาได้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาวิเคราะห์บอลของบังแงะนะครับแล้วเอาไว้พบกับบังได้ในวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวัสดีครับ